วันหนึ่ง ในเวลากลางคืนเงียบสงัด ร่างธาตุขันธ์ละเอียดเบาสบาย ท่านพ่อลีเข้าที่นั่งสมาธิแล้วปรากฏภาพนิมิตจิตเกิดความรู้ขึ้นมาว่า ทางตะวันตกของภูกระดึง มียอดเขาสูง มีต้นไม้หลากชนิดนานาพันธุ์บางต้นสูงระฟ้าดารดาษด้วยกิ่งก้านสาขา แนวพนาทั้งหมดสีเขียวสดสลับสล่างกับสีเหลืองอ่อน เป็นดินแดนที่มนุษย์ทั่วไปไม่เคยได้พบเห็นเปลี่ยวกายแต่ไม่เปลี่ยวจิตเป็นภพภูมิที่เป็นที่อยู่ด้วยสิ่งอันเป็นทิพย์ มีบุรุษผู้หนึ่งรูปร่างสูงใหญ่กำยำ นุ่งผ้าสีเหลืองแก่ กำลังเหาะเหินเดินฟ้าเอามือคว้าอากาศไปมา เราเหาะเข้าไปยืนอยู่ใต้รักแร้ของเขาเขาบอกเราว่าเขาเป็นเทพบุตรชื่อสันตจิตโต สันตจิตโตเทพบุตรนั้นได้บอกเหตุสามประการคือ หนึ่ง ต่อแต่นี้ไปมนุษย์จะลำบาก จะเกิดโรคตายด้วยน้ำเป็นพิษพิษนี้มีอยู่สองชนิดคือ หนึ่ง น้ำหมอกน้ำค้างอันเป็นพิษเมื่อตกรดลงมาในนาคุณภาพของข้าวจะเสื่อมคนกินอาจเกิดโรค สอง น้ำฝนอันเป็นพิษ ถ้าพบน้ำฝนแปลกอย่าฉันให้สังเกตดังนี้คือน้ำฝนสีแดงและสีเหลืองมีรสผิดธรรมดา ถ้ากินเข้าไปจะเกิดถ่ายท้องเกิดเป็นเม็ดผื่นคันถ้ากินเข้าไปมากอาจถึงแก่ความตาย ข้อที่สองสันตจิตโตเทพบุตรนั้นชี้นิ้วไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทันใดนั้นน้ำทะลุขึ้นมาจากแผ่นดินถึงนภาอากาศ น้ำนี้ไหลไปถึงไหนมนุษย์จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บถ้าใช้น้ำนี้รดผลไม้ผลไม้จะเกิดโรคร้ายอายุมนุษย์จะสั้นเข้าทุกที ท่านพ่อลีจึงถามว่าเรื่องราวเหล่านี้แก้ได้ไหม สันตจิตโตเทพบุตรตอบว่าโรคที่เกิดจากน้ำ ถ้าแก้ไม่ทันต้องตายภายในสามวันห้าวันเก้าวัน ท่านถามว่าแล้วตัวอาตมาเองจะเป็นเช่นไร เทพบุตรตอบว่าตัวท่านจะไม่เป็นอะไรเพราะท่าน รู้จักบุญคุณของผู้ใหญ่ถ้าโรคนี้เกิดขึ้นกับใคร จะบอกยาให้ขนาดหนึ่งให้เอามะขามมาปอกเปลือกออกแช่น้ำเกลือหรือผสมน้ำกระเทียมดองกินอาการของโรคนั้นก็จะหายโดยพลัน ข้อที่สามได้ปรากฏเหตุการณ์บนยอดเขา พอสันตจิตโตเทพบุตรนั้นยื่นมือออกไปทางไหนต้นไม้ทางนั้นก็จะหักเป็นระนาว เราจึงถามว่าเพราะเหตุไรต้นไม้จึงหักโค่นเช่นนั้น สันตจิตโตเทพบุตรตอบว่าในการข้างหน้าผู้เป็นใหญ่ในบ้านในเมืองจะไร้ศีลธรรมคนในชาติจะลำบาก ท่านพ่อลีเล่าว่าในครั้งนั้นท่านได้สนทนาธรรมกับสันตจิตโตเทพบุตรเป็นอเนกปริยายได้ความรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับพวกกายทิพย์เพิ่มเติมอีกไม่น้อย เป็นที่ประทับใจไม่รู้ลืม เขาได้ปฏิสันถานธรรมต้อนรับท่านเป็นอย่างดี ท่านได้แสดงอริยสัจสี่มรรคแปดให้เขาฟังเพื่อมิให้เขาประมาทและนอนใจ กับการเสวยทิพยสมบัติซึ่งตกอยู่ในกฎอนิจจังเหมือนกันกับโลกมนุษย์ทั่วๆไป สอนให้เขาพยายามปฏิบัติธรรมเพื่อความสิ้นทุกข์เข้าสู่แดนแห่งพระนิพพาน